สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโบ ในเรื่อง ชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยม ไปดูกันเลยนะคะ ชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยม จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมได้ รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิดที่อยู่บนระนาบ มีด้านสามด้านและมุมสามมุม การกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยม นิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ หรือพยัญชนะไทยกำหนดที่จุดยอดมุม แล้วเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยม โดยเริ่มที่จุดยอดมุมจุดใดจุดหนึ่ง โดยอ่านเรียงตัวในทิศทางตามเข็มนาฬิกา หรือทวนเข็มนาฬิกา และใช้สามเหลี่ยมแทนคำว่า รูปสามเหลี่ยม ตัวอย่างนะคะ รูปสามเหลี่ยม ABC เขียนแทนด้วยสามเหลี่ยม ABC นี่คือการอ่านตามเข็มนาฬิกานะคะ หรือรูปสามเหลี่ยม CBA เขียนแทนด้วยสามเหลี่ยม CBA นะคะ การอ่านแบบนี้เรียกว่าการอ่านแบบทวนเข็มนาฬิกา ในหัวข้อนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยม โดยเราจะพิจารณาจากความยาวของด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ในรูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ สังเกตได้จากจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ ทั้ง3ด้านเลยจะยาวเท่ากันนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมแต่ละมุมจะมีขนาด 60 องศาค่ะ สามเหลี่ยมรูปที่สอง เราจะเรียกว่า รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน เห็นไหมคะ จะมีสองด้านที่ยาวเท่ากันนะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน และมีมุมขนาดเท่ากันสองมุม ซึ่งเป็นมุมที่มีด้านที่ยาวไม่เท่ากัน เป็นแขนของมุมค่ะ สามเหลี่ยมรูปที่สาม เด็กๆเห็นไหมคะ ไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลย เราก็เลยจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่า รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลย รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า มีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากัน และมุมแต่ละมุมมีขนาดไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ อีกรอบนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า มีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากัน และมุมแต่ละมุมมีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ ในเรื่องต่อไปนี้ เราจะมารู้จักกับการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยม โดยพิจารณาจากขนาดของมุม เราจะสามารถจำแนกได้ทั้งหมด 3 ชนิดนะคะ มาดูกันเลย เด็กๆเห็นไหมคะ รูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่ง มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม เด็กๆสังเกตไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ และเราจะเรียกว่า รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม เด็กๆจำลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูโบจะพูดให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม คือ มีมุมทั้งสามมุมเป็นมุมแหลม มุมแหลมมีขนาดน้อยกว่า 90 องศาค่ะ และในรูปต่อไปนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากหนึ่งมุม เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนั้นว่า รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมมุมหนึ่งเป็นมุมฉาก ซึ่งมีขนาด 90 องศา และผลรวมของขนาดของมุมอีกสองมุมที่เหลือเท่ากับ 90 องศาค่ะ และในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ จะมีมุมป้านอยู่หนึ่งมุม เราก็จะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่า รูปสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ เดี๋ยวคุณครูโบจะพูดให้ฟังอีกรอบนะคะ รูปสามเหลี่ยมมุมป้าน เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม มุมหนึ่งเป็นมุมป้าน มุมป้านมีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่จะน้อยกว่า 180 องศานะคะ เด็กๆลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะคะ